ไปมาเนี่ยทำงานกับ Successmore นี่มากี่ปีแล้วทั้งคุณหมิงคุณพัดอะกี่
กี่ปีละ
ทำมา10
ปีละ
ปีแล้วค่ะ
10 ปีคุณพัดอะ
โอ้
10 ปีครับ
ประมาณนั้นเลยเนาะ
ตอนนี้เขาบอกว่า2คนนี้นะคือกุญแจหลักของออนไลน์ ในเครือ Successmore เลยเหรอคะ
ต้องตอบแบบนี้เลยครับว่าจริงๆแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งของสถาบัน
ค่ะ
SLA ครับ
ส่วนคุณพัชจะดูเขาจะเก่งเรื่องการตลาดค่ะ
จะไม่ถนัดในการใช้แพลตฟอร์มเลย
อ่าอ่า
ฉะนั้นผมจะเริ่มจากแบบง่ายๆปูพื้นฐานแบบคนที่แม้ว่าไม่เคยเปิดใช้แพลตฟอร์มมาก่อนให้ทำได้
อืม อ่าอ่า
เราเรียกว่าหลักสูตร T1 จากนั้นเราก็จะมีการสอนในหลักสูตร T2 สอนให้เขาเนี่ยปักตะกร้าเป็นรู้วิธีการเป็นนายหน้าบน TikTok แล้วก็รู้ขั้นตอนในเรื่องเกี่ยวกับการเปิดร้านค้าบน
เออ
TikTok เรียกว่า TikTok Shop T3 ก็จะสอนยิง ad โฆษณาครับ
ครบเลย
นี่ครบเลยเนาะ
จริงก็คือ
อืม
ส่วนของการสอนของผิงก็คือเราเริ่มต้นตั้งแต่หลักสูตรที่ปรับพื้นฐานเลยก็คือหลักสูตรเรียกว่า P1 P1 ก็คือการปูพื้นฐานการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือด้วย
ค่ะ
อ๋อ
โปรแกรม CapCut
โอ้คุณผิงเก่งเนาะ
ค่ะ
Canva
เก่งมากเลยนะเนี่ยโอ้ดูแลทางด้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ ด้านนี้เลยค่ะ
เจ๋งมาก
ส่วน P2 ก็จะเป็นหลักสูตรที่เราจะสอนในขั้นตอนที่ละเอียดมากขึ้นด้วยการตัดต่อด้วยโน้ตบุ๊ก นะคะก็คือเรียนขั้น
อืม
advance เพื่อเป็นมืออาชีพค่ะส่วนหลักสูตร
เออนี่เก่งมาก
P3 ก็จะเป็นเรื่องของ compelling content
ค่ะ
ก็คือการสอนคิดคอนเทนต์ให้ดึงดูดอันนั้นจะทำให้คนมาติดตามเรามากขึ้น
เก่ง
ค่ะ
โหไม่ธรรมดานะเนี่ยคุณผิงอะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะได้คุยกับอีก2ท่านที่ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยจากการเข้ามาทำงานนะคะคุณพัฒน์และคุณผิงนักธุรกิจจากบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิงแล้วก็น้องที่เข้าไปฟังอะไรเป็นจุดที่เราบอกว่าอุ๊ยน่าไปลองอะไรเงี้ยจุดตรงไหนที่เขาพูดมาแล้วแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คือผมเป็นคนจนนะครับ คนจนมันไม่ค่อยมีความหวังในชีวิต เราไม่มีทุน
ค่ะ
เรามองว่าถ้าเราจะสามารถสร้างตัวได้โดยที่ไม่ต้องใช้ทุนอ่ะเราก็อยากทำมัน
อืม ใช่เพราะ
อาจารย์นพกิจเองได้วางรากฐานในการทำธุรกิจ
อืม
Successmore ในปีนี้ครับ ก็คือวางรากฐานให้เป็นแบบ
ค่ะ
O2O หรือว่าเป็นลักษณะเอาออนไลน์มาผสมผสานกับออฟไลน์ คือข้อดีของออฟไลน์เนี่ย
อืม
ทำให้เราสามารถจะรักษาฐานลูกค้าได้ดี และทำให้เขาซื้อซ้ำเราในระยะยาว
ค่ะ
ส่วนออนไลน์ทำให้เรากว้างมากขึ้นในการที่จะเพิ่มลูกค้าได้ ครับ
แต่จริงนะบางทีสไลด์ไปแล้วก็เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอแบบไม่ต้องค้นหาเลยอันนี้ก็คือการยิง ad ไปถึงแบบหน้าประตูบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้มีแผนที่จะพัฒนาทางด้านไหนอีกไหมคะสำหรับ
ใช่ครับ
Successmore
คือถ้าเป็นในส่วนของ Successmore นะครับ ตอนนี้เขา คุณหมอและอาจารย์นพเนี่ยมีการพัฒนาออกเป็น 2 มิติ
จ้ะ
โดยมิติที่ 1 จะเน้นไปที่ด้านความมั่นคง
อืม
ความมั่นคงนะครับ คุณหมอได้สร้างสถาบัน Wellness Wellbeing ขึ้นมา เพื่อที่จะทำหน้าที่ในการ
โอ้
ฝึกอบรมตัวแทนจำหน่ายของเรา เพื่อให้ตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยสามารถให้คำปรึกษาด้านสุขภาพได้กับลูกค้า
โอ้
ก็ทำให้เราสามารถจะดูแลลูกค้าได้ดี
ค่ะ
โอ
ขึ้น ก็ทำให้ลูกค้าของเราเกิด
้
การซื้อซ้ำในระยะยาวที่นานขึ้น
อ๋อฮะ
ส่วนในมิติด้านความมั่นคงทาง
โอ้ดีจัง
CEO อาจารย์นพนะครับ ก็ได้ ท่านปักธงเลยว่าเราตั้งใจในการเป็นสถาบันปั้น creator คืออยากสร้างงานสร้างอาชีพทางด้านออนไลน์
อืม
ค่ะ
เพื่อที่จะสอนคนให้คนสามารถจะสร้างรายได้จากทางออนไลน์ได้ครับ
โหดีจังเลยอ่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะพูดเนาะ
ใช่พี่ตั๊ก
มันเดี๋ยวนี้มันอะไรมันก็ต้องออนไลน์อ่ะจริงๆเนาะอืม
แล้วถ้าจะออนไลน์แบบไม่มีความรู้มันก็แบบว่างมเข็มในมหาสมุทรอ่ะแต่เนี่ยพอมีสถาบันสอนนะมันง่ายขึ้นแทนที่จะเดินไงเราขึ้นลิฟต์ไปเลย
เออ
เร็วขึ้นเริ่มต้นเข้ามาในธุรกิจนี้ได้ยังไงคะ
คือผมเคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนครับ ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ
โอ้
24 ปีที่แล้วอะครับคือผมมีฐานะยากจน
โห ค่ะ
ก็เลยรับจ้างแจกใบปลิวเป็นรายวัน
แล้วเราเคยเห็นคนที่แบบยืนแจกใบปลิวอ่ะโอ้อ๋อน้องพัดเคยทำตรงนั้นมา
เออ
ใช่ครับ แล้วมีโอกาสได้เข้าไปแจกใบปลิวของบริษัทเครือข่าย
อืม เออ อ๋อ
ก็เลยไปฟัง พอฟังก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อยู่ในธุรกิจเครือข่ายมา
พอตอนที่เข้าไปฟังอะไรเป็นจุดที่เราพูดว่าอุ๊ยน่าไปลองอะไรเงี้ยจุดตรงไหนที่เขาพูดมาแล้วแบบ
คือผมเป็นคนจนนะครับ คนจนมันไม่ค่อยมีความหวังในชีวิต เราไม่มีทุน
อืม
ค่ะ
เรามองว่าถ้าเราจะสามารถสร้างตัวได้โดยที่ไม่ต้องใช้ทุนอ่ะเราก็อยากทำมัน
อืม ใช่เพราะแบบเอ้ยคนบางคนอาจจะไม่มีแบบทุนมาเยอะในชีวิตใช่ไหมเราจะเอาตรงไหนไปทุ่มมาใช่ไหมบังเอิญว่าไอ้ตรงนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้น้องพัดเฮ้ยน่าสนใจใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
เลยตัดสินใจอยู่นานไหมว่าที่เอาละไปละอย่างเงี้ยใช้เวลา
อืม
ก็
ตัดสินใจนานไหม
ตอนเริ่มต้นตัดสินใจเลยครับ แต่ว่า 14 ปีแรกที่ทำธุรกิจเครือข่ายอะครับ
โอ้
เรียกว่าล้มเหลว แล้วสุดท้าย
ทำไมอ่ะ
ต้องไปรับจ้างเขาเรียกว่าไปขายของตามตลาดนัดเลย
โอ้เหรอ
ฮะ 14 ปีเลยเหรอเห็น
นานนะพูดเนาะ
14 ปี
ว่า 14 ปีก็ไม่ใช่บริษัทเดียวด้วย
ใช่ครับ 3 บริษัท
3 บริษัทกับ14 ปีแต่ล้มเหลว
ล้มเหลว
โอ้โห14 ปีเนี่ยถือว่าไม่ใช่เวลาน้อยๆนั้นยาวนานเลยนะแล้วน้องพัดก็เลยต้องไปขายของในตลาดนัดเนี่ยเหรอ
ยาวนาน เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้ว
โอ
เป็นการขายเพื่อประคองตัวเอง
้
โอ้โอ้
ไปครับ
ค่ะ
โอ้
อ่ะแล้วฝั่งคุณผิงล่ะคะ
คุณผิงอ่ะ
ของผิงเนี่ยเริ่มต้นจากการที่ จริงๆผิงเรียนจบออกแบบมานะคะ
ค่ะ
พอช่างแล้วก็มีโอกาสได้คือมันจับพลัดจับผลูไปเป็นพริตตี้